สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกนะครับในคลิปวิดีโอสื่อการเรียนรู้นะครับวิชาทัศนศิลป์ ของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าเรื่อง การเก็บรักษาวัสดุอุปกรณ์นะครับหลังจากที่เราเรียนคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการวาดภาพการใช้สีน้ำมาแล้วนะคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นนะครับเรื่องของการเก็บรักษาวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ วาดภาพระบายสีนะครับว่าจะมีวิธีเก็บรักษาวัสดุอุปกรณ์เหล่านี้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเรา มาพบกับการเรียนการสอนของคุณครูทวีศักดิ์ได้เลยนะครับ นักเรียนเห็นภาพสิ่งต่างๆเหล่านี้ไหมครับที่คุณครูนำตัวอย่างมาให้ดู นะครับเป็นการใช้วัสดุอุปกรณ์นะครับแล้วไม่เก็บรักษานะครับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ก็จะสกปรกนะครับแล้วก็เลอะ นะครับอาจจะใช้งานได้ไม่นานแล้วเราต้องซื้อใหม่นะครับสิ้นเปลืองนะเงินทองของพ่อแม่ฉะนั้นเนี่ยถ้านักเรียนนะครับรู้จักเก็บรักษาวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้เช่นพู่กันจานสีดินสอยางลบแม้กระทั่งสีน้ำ วัสดุอุปกรณ์เหล่านี้ก็จะใช้งานกับเราไปได้นานนะครับ นักเรียนต้องรู้จักเก็บรักษาวัสดุอุปกรณ์เหล่านี้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะสอนให้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับนักเรียน วัสดุอุปกรณ์อย่างแรกเลยก็คือดินสอดำนะครับ นักเรียนก็ใช้กันเป็นทุกคนนะครับดินสอดำในวิธีใช้นักเรียนก็เหลาแล้วก็เขียนหรือว่าวาดรูปนะครับ วิธีใช้และการเก็บรักษาก็คือใช้ร่างภาพ ต่างๆหรือว่าเขียนเป็นตัวอักษรต่างๆในการวาดรูปเราก็ต้องใช้ดินสอดำนะครับในการวาดรูปแต่เมื่อใช้เสร็จแล้วนะครับนักเรียนนำไปเก็บไว้ในกล่องนะครับแต่ก่อนที่จะเก็บไว้ในกล่องนะครับนักเรียนต้องเหลาด้วยกบเหลาดินสอให้แหลมซะก่อน ทำไมต้องเหลาแล้วก็เก็บไว้ในกล่องล่ะครับ ก็เพื่อครั้งต่อไปนะครับเราจะได้หยิบมาใช้งานได้ทันทีนะครับโดยไม่ต้องเหลา ฉะนั้นนักเรียนนะครับเมื่อใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วดินสอดำนะทุกคนรู้จักกันดีนะครับใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะเก็บใส่กล่องนักเรียนก็เอากบเหลาดินสอนะครับมาเหลาให้มันแหลมไว้ก่อนนะครับแล้วจึงเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะครับ วัสดุอุปกรณ์ในการวาดภาพระบายสี อย่างต่อไปเลยก็คือยางลบ วิธีเก็บรักษายางลบให้ใช้ได้นานๆทำอย่างไรนักเรียนบางคนยังไม่ทราบเลยนะครับการใช้และการเก็บรักษายางลบนะครับยางลบเนี่ยเมื่อเราลบเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีรอยดำๆตามรูปที่คุณครูได้นำมาเสนอให้ดูนะครับเมื่อลบเสร็จแล้วนะให้ใช้ผ้าสะอาดหรือแปรงนะปัดเศษยางลบออกนะครับเวลานักเรียนวาดภาพนะนักเรียนวาดภาพนักเรียนวาดเสร็จเรียบร้อยแต่ภาพนั้นมันผิดนะวาดลงไปแล้วแต่ภาพนั้นผิดเส้นนั้นมันดำไม่ชอบนักเรียนลบเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าเอามือไปปัดนะครับจะทำให้ภาพที่เรา วาดไว้นะครับมีรอยดำแล้วก็สกปรกให้ใช้ผ้านะหรือว่าจะเป็นแปรงจะเป็นแปรงหรือพู่กันก็ได้นะครับปัด ปัดไอ้พวก เศษยางลบที่เราลบออกนั้นออกให้หมด หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราเลิกใช้งานแล้วนะครับเมื่อเราเลิกใช้งานแล้วควรเอาผ้าหรือกระดาษชำระหรือกระดาษทิชชู่ขาวๆนะครับ เช็ดที่ตัวยางลบให้สะอาด นะครับเช็ดที่ตัวยางลบให้สะอาด นะครับ เช็ดให้ทั่วทุกด้านนะครับแล้วเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะครับเช็ดทุกด้านเลยนะรูปที่หนึ่งรูปที่สองรูปที่หนึ่งยังไม่ได้ใช้รูปที่สองมันเริ่มดำรูปที่สามนะครับเราก็เก็บใส่กล่อง นะให้เรียบร้อยนะครับก็คือเห็นแล้วนะครับมันเป็นสีขาวๆ ก็คือรูปที่หนึ่งยังไม่ได้ใช้รูปที่สองก็ใช้แล้วขอบมันดำเห็นไหมครับเอาผ้าหรือกระดาษทิชชู่เช็ดก็จะเป็นดังรูปที่สามแล้วก็เก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะครับถ้ามีกล่องนะเก็บรวมกับดินสอก็ได้นะครับนะเราจะได้ใช้ยางลบได้นานๆและลบครั้งต่อไปก็จะสะอาดเรียบร้อยดีนะครับ วิธีดูแลนะครับแล้วก็เก็บวัสดุอุปกรณ์นะพู่กันให้ใช้กับเราได้นานๆนะครับนะง่ายนิดเดียวเอง นะครับการเก็บรักษานะพู่กัน เมื่อนักเรียนใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับล้างพู่กันให้สะอาดทุกครั้งนะครับ นะเก็บ พู่กันนะครับนะ โดยเอาด้ามนะครับรู้จักด้ามไหมครับนะตรงที่มันไม่มีขนนะครับเป็นด้าม ลงใส่ภาชนะนะที่ เนี่ยที่รองรับไว้ก็คือเอาเอาขนของพู่กันขึ้นนั่นเองเอาด้ามลงข้างล่างนะครับภาชนะนั้นอาจจะเป็นแก้วหรืออย่างที่รูปภาพที่คุณครูนำให้ดูนะครับ เมื่อนะจิ้มสีนะครับควรระวังนะครับไม่ให้ นะโดนสีมากเกินไปควรจิ้มสีเฉพาะส่วนปลายของพู่กันก็คือเวลานักเรียนจุ่มสีลงไปนะครับอย่าเอาพู่กันจุ่มลงไปหมดนะตรงที่เป็นโลหะนะเอาส่วนปลายปลายของพู่กันเท่านั้นนะครับ จุ่มสีลงไปนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้สีนั้นนะติดอยู่ที่ฐานพู่กันนะฐานพู่กันก็คือส่วนที่เป็นโลหะต่อจากขนขนขึ้นมานะครับนักเรียน นักเรียนอย่าจุ่มสีเยอะเกินไปนะครับแต่ สีให้ลงให้โดนเฉพาะปลายพู่กันก็คือโดนส่วนที่เป็นขนเท่านั้น สาม อย่าทิ้งพู่กันไว้ให้แห้งนะครับไม่ควรทิ้งพู่กันจนสีแห้งเพราะถ้าพู่กันนะครับทิ้งไว้นานๆสีแห้งแล้วสีจะเกาะติดพู่กันนะครับนักเรียนต้องซื้อใหม่ลูกเดียวเลยนะครับนะเปลืองเงินผู้ปกครองของพ่อแม่ฉะนั้นล้างทำความสะอาดนะเก็บไว้ในแก้วหรือในภาชนะนะแล้วก็หงายส่วนที่เป็นขนขึ้นนะครับแล้วเวลาใช้เสร็จเรียบร้อยอย่าทิ้งพู่กันไว้โดยไม่ได้ล้างนะครับสีจะเกาะพู่กันนะครับแล้วเวลาจุ่มสีอย่าจุ่มลงไปเยอะใช้ปลายพู่กันจุ่มเท่านั้นเองนะครับจะให้ปลายพู่กันจุ่มอย่าจุ่มลงไปเยอะเพราะสีจะเกาะที่ฐานพู่กันตรงขนที่เป็นโลหะแล้วเราจะล้างออกยากนะครับนักเรียน วิธีเก็บรักษาและดูแลจานสีให้ใช้กับเราได้นานๆ นะครับส่วนมากจานสีนะครับเมื่อเราใช้เสร็จแล้วนะเมื่อเราใช้เสร็จแล้ว เราก็ต้องล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งทุกครั้งนะครับจานสีส่วนมากก็จะเป็นพลาสติกนะจะเป็นพลาสติก เราเราใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาน้ำใส่ในช่องแต่ละช่องแล้วก็พู่กันนะครับล้างทำความสะอาดแล้วก็เทน้ำทิ้งล้างจนกว่าสีที่อยู่ในพู่กันสีที่อยู่ในจานสีนะครับนักเรียนขอโทษทีนะครับสีที่อยู่ในจานสีจะออกหมดนะครับแล้วก็ล้างน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใช้ผ้าแห้งเช็ดให้สะอาดทุกครั้งนะครับ วิธีการดูแลรักษาแก้วน้ำนะใครบอกว่าแก้วน้ำไม่สำคัญนะครับสำคัญต่อการวาดภาพระบายสีของนักเรียนมากที่สุดนะครับ การเก็บรักษาแก้วน้ำหลังจากใช้งานเสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้ง นะครับเก็บเข้าที่พร้อมใช้งานนักเรียนดูด้วยนะครับเวลาแก้วน้ำนะเวลาเราล้างพู่กันในแก้วน้ำสีก้นแก้วนะสีจะตกไปอยู่ก้นแก้วนักเรียนต้อง เอา อะไรล้างก้นแก้วให้สีออกให้หมดนะครับถ้าใช้ครั้งต่อไปแล้วสีมันละลายเกิดขึ้นขึ้นมาในแก้ว นะครับทำให้น้ำนั้นสกปรกเร็วขึ้นฉะนั้นล้างให้สะอาดเลยนะครับแล้วก็เช็ดให้แห้งนะแล้วก็เก็บเข้าที่นะครับควรหาที่เก็บให้เหมาะสมแก้วน้ำนะอย่างที่ครูนำภาพมาให้คุณนักเรียนดูนะครับก็จะเป็นพลาสติกแล้วก็เป็น นะครับแก้วของแก้วกระเบื้องนะครับ นะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้งานเราต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับหรืออาจจะ ไม่ใช้แก้วพลาสติกหรือเป็นแก้วกระเบื้องเราก็ใช้อาจจะเป็นใช้ขวดน้ำนะครับตัดนะแล้วก็มาใช้แทนก็ได้แต่เมื่อใช้เสร็จแล้วทุกครั้งเราควรล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งพร้อมเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยเพื่อจะใช้งานครั้งต่อไปนะครับนักเรียน วิธีดูแลสีน้ำนะครับให้ใช้กับเราได้นานๆ นะครับข้อที่หนึ่งเลยสีน้ำนั้นมีทั้งชนิดหลอดแล้วก็เป็นขวดนะครับเป็นหลอดแล้วก็เป็นขวดนะเขาจะมีเป็นขวดพลาสติกขายนะครับการใช้สีน้ำนั้นบีบสีน้ำออกมาจากหลอดแล้วเนี่ย ถ้าเหลือนะครับถ้าเหลือเราจะเทใส่หลอดคืนกลับที่เดิมไม่ได้นะครับนักเรียนต้องใช้ให้หมดฉะนั้นเวลาเราบีบสีน้ำออกมาจากหลอดเราก็บีบทีละน้อยนะครับใช้นะใช้พอประมาณเราต้องการใช้ขนาดไหนเราก็บีบออกมาทีละน้อยๆอย่าบีบทีเดียวเยอะๆเพราะเหลือแล้วเทใส่หลอดไม่ได้ต้องทิ้งอย่างเดียวนะครับ เมื่อบีบสีน้ำออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นักเรียนปิดฝาหลอดให้สนิทนะครับปิดฝาหลอดให้สนิทนะครับอย่าเปิดทิ้งไว้นะครับปิดฝาหลอดให้สนิท สาม เมื่อใช้สีน้ำนะแล้วสีน้ำข้นขึ้นนะถ้าเป็นในจานสีเราก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยแต่ถ้าอยู่ในขวด เราก็จะเอาน้ำเติมลงไปในขวดเล็กน้อยแล้วเขย่าสีน้ำให้เข้ากับน้ำนะครับเพื่อป้องกันสีน้ำที่อยู่ในขวดนั้นแข็งตัวนะนักเรียนเข้าใจไหมครับแต่ส่วนมากนักเรียนก็จะใช้สีน้ำอย่างเป็นหลอดฉะนั้นถ้าใช้อย่างเป็นหลอดแล้วนักเรียนบีบทีละน้อยๆนะครับอย่าบีบมาเยอะนะครับเพราะถ้าบีบมาเยอะแล้วใช้ไม่หมดเราไม่สามารถนำสีน้ำสีน้ำนั้นเก็บเข้าไปไว้ในหลอดได้นะครับนักเรียน เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่นะเราเรียนวิธีการเก็บรักษาวัสดุอุปกรณ์นะในการระบายสีวาดภาพแล้วเนี่ย นะคุณครูหวังว่านักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะครับคงจะนำวิชาความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้ประโยชน์นะครับ นะช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บรักษาวัสดุอุปกรณ์จะได้ไม่สิ้นเปลืองเงินทองนะครับในการซื้อวัสดุอุปกรณ์ใหม่ใช้เสร็จแล้วรู้จักดูแลทำความสะอาดนะครับ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆเหล่านั้น ก็จะอยู่กับเราและใช้ได้นานๆนะครับไม่สิ้นเปลืองเงินทองผู้ปกครองนะไปซื้อสีบ่อยๆไปซื้อดินสอบ่อยๆนะครับ นะคลิปวิดีโอนี้หวังว่านักเรียนคงจะได้ความรู้จากคุณครูไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ